เมื่อนักมวยไทยครับไปชกต่างประเทศครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกของแสงเทียนน้อยนะครับ นักชกต่างประเทศนี่คิดว่าเป็นนักมวยไร้ชื่อไร้แชมป์ไร้ชั้นครับ เอามาบดให้แฟนมวยต่างประเทศให้ดูแบบว่าอย่างง่ายๆอย่างแน่นอนครับ นี่ครับเป็นภาพนี้อย่างเก่าเลยครับคุณผู้ชมครับ เก่าเพราะว่าเป็นตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับผมหาความชัดได้แค่นี้แล้วนะครับ นี่คือเป็นการเจอกันระหว่างแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ในกางเกงสีน้ำเงินนะครับ เจอกับนักชกฝรั่งนะครับ ชื่อมาลิกนะครับ มาลิกนี่รู้สึกว่าจะเป็นชาวนิวซีแลนด์ครับ ทั้งคู่ครับนะเจอกันที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ครับเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับอย่างนานเลยครับนะภาพจะเก่าไปหน่อยครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ก็ทนดูไปก่อนนะฮะเพราะว่านี่เป็นไฟแรกที่ท่านแสงเทียนน้อยนี่ไปชกที่ต่างประเทศนะครับ ไฟแรกในชีวิตของท่านเลยครับ ท่านแสงเทียนน้อยครับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์หรือแสงเทียนน้อยสิทธิสุรพงศ์ครับท่านเป็นชาวปทุมธานีครับ ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วด้วยอาวุธปืนนะครับ ท่านเป็นอดีตแชมป์ลุมพินีและก็แชมป์ราชดำเนินนะครับและก็แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ แต่ตอนที่ท่านไปตอนนี้นี่ยังไม่มีแชมป์ครับแล้วดูครับฝรั่งตัวสูงใหญ่กว่าอย่างมากครับ โอ้โหกะจะบดเราให้แฟนมวยประเทศนิวซีแลนด์ได้ดูกันอย่างแน่นอนดูครับดูยิ้มเลยครับแหมคิดว่าเราอาวุธเบาครับขึ้นมาจะบันเซียนครับมาลิกผู้นี้ครับ เอาละครับดูครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกกันว่าเมื่อก่อนนี่นักมวยเรานี่เราไปเราต้องแบ่งน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเราถูกเชิญไปให้ชกนะครับ เรียกว่าคู่ต่อสู้ชาวต่างชาตินี่ทั้งน้ำหนักมากกว่าทั้งตัวสูงกว่าครับ แต่ว่าครับเพื่อศักดิ์ศรีของมวยไทยและศักดิ์ศรีของชาวไทยครับ นี่เรียกว่าเป็นการฝากตำนานฝากชื่อไว้ให้ลูกหลานได้ดูครับ กับนักมวยไทยรุ่นบุกเบิกครับและนี่ก็คือทางด้านของท่าน แสงเทียนน้อยครับเอาละครับมาดูครับยกทีหนึ่งครับถีบซ้ายครับแสงเทียนน้อยแข้งซ้ายมาครับมาลิก ชาวนิวซีแลนด์หมัดซ้ายแสงเทียนน้อยครับสวยงาม มาลิกเดินเข้าหาครับเจอเข่าซ้ายดักแข้งขวาคืนครับ โอ้มาลิกนี่ยกขานิดเดียวก็ถึงคอเราแล้วนะครับ โอ้โห ส่วนสูงต่างกันมากน้ำหนักต่างกันอย่างแน่นอนครับ อย่าเดินเข้าหาครับอย่าเล้าๆแล้วกันครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับแข้งซ้ายครับ ทางด้านของแสงเทียนน้อย นี่ตั้งแต่สมัย ถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ดนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณครับ แน่ดูที่ตราสัญลักษณ์ด้านล่างเลยครับแต่ว่านานแล้วนะครับ ฮีโร่ไมซินเลยครับกับทิฟฟี่ครับผู้สนับสนุนนะครับฮีโร่ไมซินนี่ไม่เห็นเป็นผู้สนับสนุนแล้วนะฮะ ทิฟฟี่ด้วยนะครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ แย็บซ้ายครับเจอซ้ายคืนครับจากแสงเทียนน้อยอืมเข่าขวามาลิกโอ้ มาลิกนี่ยกเข่านิดเดียวขึ้นถึงคางครับโอ้ดูเข่ามาลิกครับ โอ้นี่ส่วนสูงตรงนี้ผมว่าจะต่างกันเกือบยี่สิบเซนเลยครับแย็บซ้ายครับทางด้านของมาลิก แสงเทียนน้อยพยายามหาช่องในการเข้าทำครับมาลิกก็ไม่ให้เข้าง่ายๆครับเข่าดักครับมาลิก เข่าซ้ายครับแสงเทียนน้อย เก็บเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับแสงเทียนน้อยครับ แข้งขวาครับ อืมหมัดซ้ายครับเจอซ้ายขึ้นเหมือนกันครับเอาละครับ อย่าลกๆเดี๋ยวได้พัดพกดังพึงนะครับ พัดพกนี่คือหล่นตึงครับ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์นะครับชื่อจริงครับคือท่านธีรพันธ์ชินานัทนะครับ ท่านเป็นชาวจังหวัดปทุมธานีครับ ถีบขวาครับด้านของมาลิก ขยับเดินเข้าหาครับ แสงเทียนน้อยครับไม่มีหวั่นไม่มีกลัวครับไม่มีท้อไม่ถอยท้อเป็นฐานผ่านก็เป็นเพชรครับหมัดลำตัวจิ้มไปครับ ด้านของแสงเทียนน้อยถีบซ้ายครับแสงเทียนน้อย มาลิกเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ขยับเดินมาครับ ทนดูหน่อยนะครับเพราะว่าภาพผมหาคุณภาพดีที่สุดได้เท่านี้จริงๆครับโอ้เอาราดครับราดแม่ราดยักหงายลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นครับราดแปลว่าลื่นครับ มาลิกครับ นี่ภาพคมชัดเท่าที่เราหาได้แล้วนะครับถีบซ้ายครับด้านของแสงเทียนน้อยครับ ซ้ายขวาครับเจอเข่ามาลิก แม่สูงยาวเข้ามาลิกครับอ่ะมาต่อกันยกที่สองเลยดีกว่าครับถีบซ้ายครับแสงเทียนน้อยจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับ ขวานี้ไม่โดนครับ หลายท่านไฟนี้อาจจะไม่ได้ดูนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นไฟนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็เป็นการชกต่างประเทศครั้งแรกของแสงเทียนน้อยครับคว้าขาไว้ครับดึงออกมาได้ครับมาลิก ขยับเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ครับถีบขู่ไว้ก่อนครับมาลิกครับ แสงเทียนน้อยไม่มีหวั่นไม่มีเกรงครับ ขยับเดินเข้าหา จังหวะนี้ว่าอย่างไรครับหมัดซ้ายครับแสงเทียนน้อยจิ้มไปก่อนครับ มาลิกว่าพลือดีครับมาลิกแข้งซ้ายมาครับแสงเทียนน้อยคว้าขาไว้ก่อนครับล็อกไว้โอ้ล็อกอยู่ครับศอกซ้ายครับแสงเทียนน้อยศอกขวาคืนครับมาลิกเอาศอกแรกศอกครับเอาร้อยครับร้อยแม่ร้อยนัดครับ ร้อยนัดจัดแบบ non-stop ครับกรรมการมาเบรกก่อนครับอ้าวผ้าประเจียนน่าจะรวมครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ ว่ากันไหมครับจังหวะนี้เขียบเดินหาครับแข้งขวามาครับมาลิก ถีบซ้ายหน้าครับมาลิก แสงเทียนน้อยพยายามจะเดินเข้าหาแข้งซ้ายขึ้นสูงครับเจอแข้งขวาโต้คืนจากมาลิก เข้ามาครับหมัดซ้ายเจอเขาหมัดขวาจากมาลิกเหมือนกันครับต่อโต้ทันทีครับแข้งขวาลำตัวเข้ามาลิกแหม่ เข้าสู่ยากเหลือเกินครับเสียเปรียบทั้งน้ำหนักทั้งส่วนสูงครับ เก็บเดินเข้าหาแข้งขวามาลิกเจอหมัดซ้ายกับแสงเทียนน้อยครับ เดินเข้าหาหมัดซ้ายไม่ถึงครับ แสงเทียนน้อยนี่เจ้าของฉายาจุมพิษเพชรฆาตครับ เข่าขวาครับทางด้านของมาลิก แสงเทียนน้อยพยายามจะเดินเข้าหาแข้งขวามาลิก แสงเทียนน้อยเดินหน้าเดินบันสู้สุดใจครับหมัดซ้ายครับเจอแข้งขวาโต้ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ เล็งไว้ก่อนครับหนึ่งสองครับทางด้านของแสงเทียนน้อยแข้งซ้ายขึ้นสูงตามด้วยหมัดซ้ายโอ้หมัดซ้ายตรงครับลงไปนอนเครงอยู่บนพื้นครับโอ้หลับเลยครับหลับสนิทสิทธิ์ซ้ายหน้าเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เลยครับ ตั้งคุ้มเรียบร้อยครับปลุกไม่ตื่นครับ โอ้โหตั้งคุ้มเลยครับตั้งคุ้มเหมือนถุงท่อมโดนหมองกันเลยครับผมจังหวะนี้ อืมตั้งคุ้มเหมือนถุงท่อมอยู่ในหมองครับเอาตื่นแล้วครับเอาลุกขึ้นไหวครับอือหือ โอ้สุดจริงครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงครับโอ้ หายมึนเลยครับ โอ้เดินอืมทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งหนักมากกว่าครับเจอหมัดตรงทางด้านของท่านแสงเทียนน้อยครับ ก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะย้อนดูกันอีกสักหน่อยครับมันจบเร็วไปครับนะ คุณผู้ชมครับ หมัดซ้ายครับแข้งขวา จังหวะนี้นึกเข้าหาแข้งขวามาครับทางของมาลิกหมัดซ้ายลำตัวครับแสงเทียนน้อยครับ แข้งขวาลำตัวมาครับมาลิกครับจังหวะนี้ เข่าขวามาครับมาลิก เข่าซ้ายครับแสงเทียนน้อยอันนี้เราย้อนมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะใครที่อ่าเบื่อแล้วก็เปลี่ยนไปได้เลยนะครับนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เบื่อครับก็มาดูด้วยกันกับเราครับ มวยร้อยร้อยครับร้อยแรงแกงพุงปลาเลยครับจังหวะนี้ ถีบขวามาครับมาลิก เหยียบเหยียบเข้าไปแค่แค่ครับเหยียบเข้าไปแค่แค่ นี่รู้ท่านแสงเทียนน้อยนี่รู้ว่าคู่ต่อสู้นี้สูงใหญ่กว่าสูงยาวกว่านะครับ ก็เข้ามาใกล้ๆครับ ถ้าอยู่ไกลๆนี่อาจจะโดนอาวุธโจมตีระยะไกลของเขาได้ครับเพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ๆครับหมัดซ้ายลำตัวครับจิ้มไปครับ ทางด้านของแสงเทียนน้อยครับถีบซ้ายหน้าครับแสงเทียนน้อย อย่าเดินเข้าหาครับมาลิก มาลิกนี่เรียกว่าช่วงแรกๆนี้ก็ระมัดระวังตัวนะครับ แต่มาพลาดท่าเสียทีกับลุงเมื่อสักครู่ที่เราเห็นแล้วครับแข้งขวานี่ลื่นครับราดครับราด ราดยักหงายลงไปนั่งเครงครับยักหงายคือล้มไปข้างหลังนะครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ถีบซ้ายครับทางด้านของแสงเทียนน้อย หมัดซ้ายขวาครับเจอเข่าขวามาลิกครับ แหมคือมาลิกนี่ยกเข่านิดเดียวก็ถึงคางเราแล้วนะครับ อืม ถือว่าเชิงใช้ได้ครับมาลิกผู้นี้ครับถ้าเราพลาดนี่เราอาจจะโดนเข่าเขาน็อกได้เหมือนกันครับ เหยียบเดินมาครับ ดูจังหวะนี้ให้ดีครับ เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับขวาขาไว้ครับ แสงเทียนน้อยเดินเข้าไปแค่ๆครับ เล็งเป้าไว้อย่างดีครับมาลิกก็ป้องกันไว้ครับมาลิกออกลูกตอดมาจุกจิกมาเรื่อยครับมาลิก แสงเทียนน้อยก็ตามตื้อไปก่อนครับ เรียกว่าเหลาๆไม่ได้ครับ คู่ต่อสู้สูงใหญ่กว่าต้องไม่เหลาๆครับหมัดซ้ายครับทางด้านของแสงเทียนน้อยครับ จังหวะนี้ศอกซ้ายนะครับนี่แลกศอกขวาคือศอกแลกศอกครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวครับ อันนี้จังหวะที่ผ้าประเจียดของมาลิดลื่นนะครับอ่ารวมนะครับ หลุดออกมา จังหวะนี้เดินเข้าหากันไหมครับแข้งขวามาครับมาลิก แสงเทียนน้อยเข้ามาถีบซ้ายดันไว้ก่อนเข้ามาลิกครับ แสงเทียนน้อยเดินเข้ามาแข้งซ้ายสูงครับเจอแข้งขวาโต้จากมาลิก เข่าขวาตามด้วยหมัดขวาจากมาลิกครับ แข้งขวาเข้ามาลิกจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับแข้งขวามาลิกตอนมาเรื่อยครับแข้งขวามาเรื่อยเจิมนี่ครับหมัดซ้ายครับ นี่น่าจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่ามัวแต่เตะแล้วหน้าเปิดก็เจอหมัดเข้าไปแบบนี้ครับ เอาละครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ปัดหมัดทิ้งไปก่อนครับแข้งขวามาลิกปัดหมัดทิ้งครับอัปกัดขวาครับ ทางแสงเทียนน้อยครับหมัดซ้ายตรงครับแสงเทียนน้อยแข้งขวามาจากมาลิก จังหวะนี้ครับเดินเข้าหา หมัดฮุกขวาครับแสงเทียนน้อย เดินเข้าหาแข้งซ้ายแล้วตามด้วยหมัดซ้ายครับ ใช้แข้งซ้ายแล้วตามด้วยหมัดซ้ายตรงครับนี่ครับหลับเลยครับ โอ้ลงไปตั้งคุ้มเหมือนถุงท่อมม่องอยู่ในหมองกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โหแน่เหลือเกินครับหลับสนิทเลยครับคือหลับอือหือ ตื่นอีกทีนี้พรุ่งนี้ได้เลยถ้าไม่ปลุกนะครับ โอ้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับช่องหนึ่งเดียวคนนี้ Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกดติดตามกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เย่